ฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องมาที่วันก่อนที่ลงรูปไปใน Facebook เนาะแล้วก็มีแต่คน add มาถามนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ช่วยอธิบายให้ฟังละเอียดได้ไหมก็คือตัวนี้เป็นมาชิโอรินะคะนี่กล่องจะเป็นแบบนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งเป็นสารสกัดจากนมลา อันนี้ก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะตอนแรก ตกใจเหมือนกันว่า ทำไมสกัดจากนมลาเพราะว่าที่ผ่านมาได้ยินแต่หน้าเด็กรกแกะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อเจลลี่ด้วยเจลลี่คืออะไร ก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ประหยัดมากๆเลยนะคะแล้วก็หอมมาก ใช่แล้วตัวนี้ซึ่งตอนแรกใช้ไปเนี่ยจะรู้สึกแบบ ตึงหน้าเริ่มตึงนิดนึงก่อนนอนใช้ก่อนนอนแบบนี้ใช้แล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะคะใช้แล้วก็นอนได้เลยใช่แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยล้างหน้ากันอะไรแบบนี้แต่ว่า ข้อดีของเจลลี่นะคะก็คือ เจลลี่จะไม่ทำให้เป็นสิวอุดตันหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า ใช้มาร์ก แล้วทำไม 2-3 วันผ่านไปถึงเป็นสิวอุดตันหรือสิวอักเสบ อันนี้นะคะจะไม่เป็นเพราะว่าไม่ใช่เนื้อครีมเนื้อครีมจะทำให้เป็นสิวอุดตันสำหรับคนที่แบบว่ารูขุมขนกว้างหรืออะไรก็ตามแต่ ตัวนี้ จะไม่ทำให้เป็นสิวเลยแถมทำให้สิวหายต่างหากลดการอักเสบของสิวแล้วก็ทำให้หน้าเด็กด้วย ตอนนี้หน้าแบบเริ่มกระชับแล้วเพราะว่าตัวนี้นะคะให้ใช้อาทิตย์ละ3 ครั้งหรือ บ่อยกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เพราะว่าอ่อนโยนมากนะคะ มีอย.ด้วยไม่อันตราย บางคนนะคะก็จะคิดว่ามาร์กตัวไหนก็เหมือนกันแล้วก็ ไปซื้อราคาถูก ซื้อราคาถูกเสร็จแล้วมันไม่มีอย.แล้วทีเนี้ยหน้าพังกันมาก็ต้องหากลับมาใช้ของอะไรที่มันดีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเวลาเราจะใช้อะไรให้เรา เขาเรียกอะไรอะ ค้นคว้าดีๆ search หาในเน็ตว่าตัวไหนดีไหมอันตรายยังไงแต่ว่า ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ใช้แต่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ของชิโอริ ทั้งบำรุงหน้าเซรั่มอะไรต่างๆก็ตามแต่ซึ่งมันโอเคมากๆโอเคซึ่ง หน้าแบบขาวขึ้นแล้วก็เด็กแล้วก็ใสอ่ะมันใสมากๆปกติถ้าเกิดว่าครีมตัวไหนไม่ดีนะคะจะไม่ค่อยพูด จะไม่ค่อยพูดแต่ว่าตัวนี้อยากนำเสนอจริงๆซึ่ง ถ้าใครได้ใช้นะครั้งแรกจะรู้เลยว่า มันแตกต่างแล้วมันก็ดีมากๆดีมากๆสำหรับผิวเราคือเหมือนมันเข้ากับผิวเรามากๆเลยแล้วก็ หน้าเนี่ยปกติจะเป็นคนแพ้ง่าย อะไรไม่เห็นคนเขาบอกครีมโน้นดีครีมนี้ทาปุ๊บเป็นสิวเลิกเลยแต่ครีมนี้ มาร์กตัวนี้นะคะไม่เป็นจริงๆใครใช้แล้วต้องติดใจเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆเลยสำหรับคนที่สรรหามาร์กสำหรับช่วยนะคะแล้วก็ ใครที่ไม่ค่อยได้พักผ่อนมันก็จะช่วยให้หน้าเด้งหน้าใสไม่โทรมนั่นเองแล้วก็ถ้าเกิดว่า เรามาร์กบ่อยๆเนี่ยหน้าเราก็จะแข็งแรงเนาะซึ่งมันก็ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย <laughs> แล้วก็ใครที่ ยังสงสัยหรือว่าข้องใจอะไรก็ add ไลน์มาถามนะคะเดี๋ยวจะแฮชแท็กไว้ เดี๋ยวจะแปะไว้แล้วก็จะแปะลิงก์ของชิโอริไว้ด้วย ตัวนี้ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าไม่เชื่อก็ต้องลอง ที่สำคัญ แฟนเพจของชิโอริตอนนี้มีแจก ฟังดีมีแจกมาร์กตัวนี้ด้วยนะคะมาร์กตัวนี้มูลค่าเยอะอยู่แต่ว่า แจกใครที่ร่วมกติกาอะไรแบบนี้เขาก็จะแจกพอแจกปุ๊บเราได้มาใช้เราก็จะติดใจทันทีเชื่อพี่เชื่อพี่ เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วนะคะมีอะไรก็ add ไลน์มาถามเนาะไปแล้วบ๊ายบาย